เช้าก็ทำนาก็ดำนาก็เมื่อยจนรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเค็ม ไอ้เงินแบบคุณมันไปที่คาเกตรางวัลเสร็จ No have money โอ้
ความสนุกกันต่อแล้วกันครับระเบาอีสานใต้และรถนี้ให้กำลังใจนะครับ
ช้า
สวัสดีด้วยกันครับ
สาวอีสานได้เห็นสุรินทร์น้องนี้น้องแสนปลื้ม น้องเป็นสาวอีสานได้เห็นสุรินทร์น้องนี้น้องแสนปลื้ม น้องเป็นสาวอีสาน
ไปแล้วเราจะตัดโซนแล้วกันครับ โอ้การมาหาพี่เธอยากกันเลิกหลีกหลีกหนีไกลโอ้ที่รักจะมาแค่ไหนเปลี่ยนไปอะไรต้องสองลา บ้านของเรามันต้องใหญ่ไม่โตเป็นตึกบังกะโลที่ยังไม่เห็นหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ไปอยู่หลังคาเสียพี่เที่ยวตามหาไม่เจอคนตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีเหล่เดินรังน้องหมดแรงตามหาแม่ที่ยังไม่เห็นจบ ได้กลับเถิดนามาเมืองลูกทองด้วยกันละไม่ต้องอายกันเพราะมีแต่ฉันกับเธอกลางคืนมองกันนะกลางวันมองเธอ ลมเธออีกตอนที่ทางลม โอ้ รักมาพี่เธอยากกันเลยหลีกหลีกหนีไกลโอ้ที่รักมาแค่ไหนเปลี่ยนไปอะไรต้องสองลา บ้านของเรามันต้องใหญ่ไม่โตเป็นตึกบังกะโลที่ยังไม่เห็นหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ไปอยู่หลังคาเสียพี่เที่ยวตามหาไม่เจอคนตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีเหล่เดินรังคอหมดแรงตามหาแม่ที่ยังไม่ นี้ก็เกิดมาเมืองทองด้วยกันนะน้องสายกันเราไม่ได้ชัน ดูที่หัวเปียกนะ มาดาหัวเปียกก็ เปียกแล้วหัวเลย สามชาติท้ายในระดับธรรมดาครับ อาจารย์มือในทางต้องมีจัดให้ครับ เอาเลยชิจ้า
15 ปี ไปเฮา ทางแดนเมือง จงเอ็นดู ข้าน้อยคอยกันตา เอาไป เอาจากไป ทุกทิศทุกทาง ใจหักกัน ไปกับเฮานะ15 ปีไปดำเฮาเสียดายเด้ เมืองโอเพ แสนเสียดายสงสารเป็นลาย เมืองเคยอยู่เคยนอนต้องการกำลัง ตั้งให้มา น้ำตาไปไหล15 ปี ไปเฮาเสียแดนเมือง เคยบุญเฮืองกูข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลงแดนป่า สามสาบ้านเมืองเอาไว้ บัดนี้จากไป ได้เสียดายเด้ 15 ปีไปทำเฮาเสียดายเด้ เสียดายเอาเป็นลา เมืองอยู่เคยนอนต้องการกำลัง ให้ตามา น้ำตาไปไหล15 ปี ไปเฮาเสียแดงเมือง เคยบุญเฮืองกูข้าน้อยรู้สึกสบาย ลงแดนป่า สาบสาบ้านเมืองเอาไว้ บัดนี้จากไป เสียดายเด้ ว่าหลาย
สวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีกับเจ๊น้อยร้อยล้านกันด้วยนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีด้วยยินดีต้อนรับด้วยเลยกันนะครับอ่ะลงกันก่อนนะครับลงกันก่อนนะผ่านพ้นกันไปนะในส่วนของรอบบัตรธรรมดากันด้วย
ครับผม ครับ
นะครับอีกหนึ่งรอบด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่แล้วกันนะครับในส่วนของบัตรเหมานะบัตรธรรมดาเราจัดให้ร่วมสนุกกันก่อน2รอบ
ครับผม อ่า อ่า
นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดบัตรจัดตั๋วกับเราในค่ำนี้ด้วย
ครับผม
นะครับในส่วนของค่ำวันนี้ต้องขอขอบคุณกันด้วยด้วยกันนะครับกับท่านหมอนะนะครับผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรานั่นเองนะครับที่ส่งมอบงานดีกับพวกเรารวมไปถึงนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่ร่วมจัดงานดีๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณกันด้วยนะครับกับเครื่องดื่มที่มอบให้กับพวกเราแล้วก็ให้กับป่ารุษกันด้วย
ครับ ครับผม
นะครับกับพี่หม่องนะครับบ้านท้ายหลวงกันด้วยขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีกับลุงทุยกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกันด้วยแล้วกันแล้วก็อีกหลากหลายทีมงานนะครับที่ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับเรียนเชิญด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวในรอบถัดไปก็ยังคงอยู่ในส่วนของบัตรธรรมดา
อ่า ครับ ใช่แล้ว
นะครับต่อเนื่องกันไปกับพวกเรานะจัดเป็นบัตรธรรมดา2รอบ
ครับผม อ่า
นะครับบัตรเหมา1รอบ
ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีในส่วนของรอบพิเศษจากทีมงานแม่ครัวกันด้วย
ครับ
นะครับผมให้ได้ร่วมสนุกกันแน่นอนวันนี้ขอบคุณกันด้วยนะครับกับทีมงานแม่ครัวนะครับที่ เลี้ยงดูปูเสือพวกเราเป็นอย่างดีเลย